ประเทศไทยเรามีต้นทุนทางศิลปวัฒนธรรมทั้งภูมิภาษาและวรรณศิลป์ภูมิบ้านภูมิเมือง และภูมิปัญญาทรงคุณค่าอันเป็นรากฐานของประเทศมาอย่างยาวนาน และมีความหลากหลายตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นไปจนถึงประเพณีวัฒนธรรมของไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เช่นเช่นเกาหลีที่มีโมเดลในการแปลงวัฒนธรรมให้เป็นสินทรัพย์และเป็นยักษ์ใหญ่การส่งออกสินค้าวัฒนธรรมที่มีมูลค่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐ จนเป็นประเทศต้นแบบการปฏิรูปศิลปวัฒนธรรมที่หลายๆประเทศอยากให้นำไปเป็นต้นแบบในการสร้างโอกาสและรายได้ แต่ทำไมเราไม่สามารถผลักดันให้จิตวิญญาณความเป็นไทยไปสู่สากลได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถส่งออกสินค้าวัฒนธรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับประเทศ อะไร คืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้ศิลปะและวัฒนธรรมของเราไม่ได้ไปต่ออย่างที่ควรจะเป็น
ผมว่ามันมีอยู่สองสามประการ ประการที่หนึ่งก็คือความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมเนี่ย ยังไม่ตรงกัน เราก็ใช้วัฒนธรรมในความหมายว่าความเจริญงอกงามเท่านั้นเอง แต่ความจริงมันไม่ใช่แค่นั้น มันเป็นวิถีชีวิต เพราะฉะนั้นสังคมทุกสังคมอ่ะมันมีคนที่เขาดำรงชีวิถีชีวิตอยู่อย่างไร สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานั่นแหละคือวัฒนธรรม ประการที่สองก็คือการทำงานวัฒนธรรมยังขาดการประสานงานกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะราชการธุรกิจเอกชน หรือประชาชนทั่วไปด้วยซ้ำไป แม้กระทั่งศิลปินเองอะไรเนี่ยที่ความเข้าใจที่มันไม่ไม่ประสานกันนะมันทำให้การทำงานเนี่ยกระพร่องกระแพร่งหรือทำเฉพาะจุดเฉพาะภาคกันไป ไม่เข้าใจรวมกันได้ ประการที่สามก็คือค่านิยมในเรื่องวัฒนธรรม เวลานี้เรามีลักษณะที่ว่าเราไม่เข้าใจตัวเอง เราก็ไปหลงไหลความเป็นอื่น ที่ผมใช้คำว่าตามเขาแล้วเก่งคิดเองแล้วโง่
ด้วยเหตุนี้คณะอนุกรรมาธิการด้านศิลปะและวัฒนธรรมในคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา จึงมีข้อเสนอแนะให้เกิดการปฏิรูปศิลปะวัฒนธรรมโดยเน้นไปที่สามฐานหลักได้แก่รากฐานพื้นฐานและภูมิฐานเป็นสาระสำคัญหลักในการปฏิรูปเพื่อสร้างกลไกทำงานอย่างมีส่วนร่วมรวมถึงการมีเครื่องมือกฎระเบียบและกฎหมายต่างๆเพื่อช่วยหนุนเสริมให้การทำงานมีประสิทธิภาพสร้างความเข้มแข็งและก่อให้เกิดมรดกทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืน ซึ่งในกระบวนการจัดทำแผนปฏิรูปศิลปวัฒนธรรม ได้ศึกษาข้อมูลในพื้นที่ทั้ง สี่ ภูมิภาค นำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์จากกรณีศึกษาต่างๆ รวมถึงตัวอย่างจากชาติอื่นๆ ตลอดระยะเวลา ห้า ปี จนได้เป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย การปฏิรูปประเทศ ด้านศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในสี่เรื่องสำคัญ สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่มุ่งเน้นการสร้างสมดุล ระหว่างการพัฒนาความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมควบคู่กัน
สาระสำคัญของภูมิพื้นที่เป็นเรื่องของคนในพื้นที่จะต้องมีความตระหนักรู้ให้เขารู้สึกรักแล้วก็หวงแหนต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการนำทุนวัฒนธรรมเนี่ยมาสร้างเป็นมูลค่าและที่สำคัญคือกลไกนี้จะต้องมีทั้งสามภาคส่วนนั่นก็คือไตรภาคีภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะการเปิดภูมิพื้นที่แบบไตรภาคีรูปธรรมของมันอาจจะเป็นเรื่องของตลาดนัดวัฒนธรรมเป็นพื้นที่กายภาพทำให้คนทั้งสามวัยในชุมชนมารวมตัวกันจัดแสดงเป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรมมันไม่ได้ทำให้ในเชิงคุณค่าในเรื่องการอนุรักษ์เท่านั้นมันยังไปเพิ่มเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจ ภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินนะคะมันจะมีอยู่สามภูมิในนั้นภูมิแรกเป็นภูมิภาษาและวรรณศิลป์ความหลากหลายทางภาษาทุกอย่างจะอยู่ในนี้ค่ะอันที่สองเป็นเรื่องของภูมิบ้านภูมิเมืองเป็นสิ่งที่สะท้อนเรื่องเล่าพัฒนาการประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพื้นที่นั้นๆนะอันที่สามเป็นเรื่องของภูมิปัญญาอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้ของคนไทยนะคะที่เอาความรู้มาใช้ในการดำรงชีวิตซึ่งการที่จะทำให้ทั้งสามภูมิเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นดำรงอยู่พัฒนาเพื่อไปเป็นเครื่องมือในเรื่องของเศรษฐกิจต่อไปได้เนี่ยมันต้องมีกลไกหลักที่จะมาทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนนะคะบริหารจัดการและกลไกหลักที่ว่านี้นะคะนั่นก็คือสถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดิน
ปัญหาเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันมีความที่ไม่ค่อยจะสอดคล้องกัน นะครับ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของนิยามว่าอะไรเป็นโบราณสถาน อะไรเป็นอาคารที่มีคุณค่าแก่การอนุรักษ์ งั้นเราก็เลยได้มีการศึกษาเพื่อจะแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ฮะ เราพบปัญหาใหญ่ๆเนี่ยห้าเรื่องฮะ เรื่องแรกก็คือเรื่องกฎหมายทุกวันนี้มันค่อนข้างจะไม่ทันกับเหตุการณ์ เรื่องที่สองก็คือก็ปรากฏว่ามีผู้ที่ละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยค่อนข้างมาก โดยเฉพาะหน่วยราชการที่รับผิดชอบเนี่ยครับ เรื่องที่สามฮะก็เรื่องการขาดองค์ความรู้ทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ไม่มีความรู้ว่าอะไรควรจะต้องปฏิบัติอย่างไรปัญหาที่สี่นะฮะก็คือ นิยามเรื่องของโบราณสถานเนี่ยยังเข้าใจไม่ตรงกันเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกันให้ได้ก่อน สุดท้ายก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมการอนุรักษ์เนี่ยมันจะทำจากฝ่ายส่วนกลางหรือฝ่ายรัฐฝ่ายเดียวไม่ได้ มันต้องได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นจากประชาชนด้วยครับ
และเพื่อให้เกิดการส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรม ด้านศิลปะวัฒนธรรมของประเทศ และบูรณาการขับเคลื่อนงานเชิงรุกอย่างมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ ผลักดันศิลปวัฒนธรรมของชาติ ไปสู่การเป็นภูมิพลังวัฒนธรรม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และนำพาจิตวิญญาณไทยไปสู่ความเป็นสากล คณะทำงานจึงเสนอแนะให้มีการจัดตั้ง สถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดิน องค์การมหาชน เพื่อทำหน้าที่หนุนเสริมในทุกภาคส่วน และทำให้การดำเนินงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย เป็นไปอย่างมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น
บทบาทที่สำคัญของสถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือว่าจะเป็นต้นกำเนิดที่สำคัญของการบูรณาการทรัพยากรบุคคลตั้งแต่คนทำงานศิลปินปราชญ์ชาวบ้านผู้ปฏิบัติงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมดังนั้นสิ่งที่เป็นรากฐานที่ว่านี้ครับมันต้องไปสนับสนุนสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ทั้งหมดสถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินนั้นเนี่ยจุดแตกต่างก็คือว่าเราสนับสนุนการบ่มเพาะตั้งแต่รากฐาน รากฐานที่สำคัญเนี่ยก็คือเราให้ความสำคัญกับคนตัวเล็กตัวน้อยที่ยังไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ แต่ว่าเราปลูกฝังให้คนเข้าใจลึกซึ้งรากเหง้า รากเหง้านั้นเนี่ยสำคัญมากๆเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้บ่มเพาะความเป็นไทยคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เห็นคุณค่าหรือเห็นคุณค่าน้อย สาเหตุไม่ใช่เป็นเพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่ให้ความสำคัญแต่เป็นเพราะระบบพื้นฐานระบบรากฐานของทั้งการศึกษาการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้ครับมันขาดการสืบสานอย่างต่อเนื่อง การสืบสานอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับสถาบันภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินมีบทบาทสำคัญ มีบทบาทสำคัญที่จะหนุนเสริมทำให้ระบบการศึกษาระบบการเรียนรู้ทั้งในระบบและนอกระบบ สามารถที่จะมีความเป็นไทยเข้าไปอย่างแยบยล แล้วก็ทำอย่างไรถึงจะทำให้มีระบบฐานข้อมูลในการส่งเสริมทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าเป็นการสร้างคุณค่าอย่างเป็นระบบแต่มิติทางด้านภูมิภาษาและปัญญาแผ่นดินนั้นเนี่ยให้ความสำคัญมิติที่รอบด้านเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนที่จะทำให้จิตวิญญาณไทยแต่ว่าใจสากล ที่จะเข้าใจทั้ง ระดับสากลมาสู่การทำงานในระดับท้องถิ่นได้
หากเปรียบประเทศไทยเหมือนดังต้นไม้ใหญ่ เศรษฐกิจคือราก สังคมคือลำต้น การเมืองคือเรือนยอด ศิลปวัฒนธรรมคือดอกผล เป็นสิ่งที่สะท้อนความงามและความเจริญของมนุษย์ทุกยุคสมัย ดังนั้นการปฏิรูปสิ่งที่เป็นดอกผลให้งอกงาม เกิดการอนุรักษ์ ฟื้นฟู สืบสาน และพัฒนาต่อ จึงเป็นสิ่งที่คณะทำงานมุ่งหวัง และรวบรวมข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้เกิดแนวทางการปฏิรูปศิลปวัฒนธรรมอย่างมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การทำให้ต้นไม้นั้นเติบโต ออกดอกผล เป็นร่มโพร่มไทรที่สร้างรากฐานทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้คนไทยทั้งประเทศ